ชีนะตริปิตรอปิตรอปิ
โกอะการ์เด้นอัปเดตแล้วนะครับ
ยังไม่อัพเลย อีน่าหนังหมาหมา หมาอุ้ยสิบสอง จังหวะนี้กูก็เปิดเลยสิ เปิดก่อนได้ปูดนับ โอ้ ฟัก สาม เฮ้ย แล้วก็สี่ ได้ละ มาดูกันว่าอัปเดตนี้มี E อะไรบ้าง มี G อะไรอืม อีเฮียมังกร มังกรเหรอวะ ใช่ไหมกูไม่รู้ แต่กูบอกมังกรก่อน ไอ้หน้าหนังหมา นะครับ
แล้วเขาจะกลัวอย่างเขามีสไปโนซอรัสกับทีเล็กละ
โซ
กับจิ้งจอกหางดำ
ซื้อ
ยังไงมันก็สูสีกันแหละ
หาจิ้งจอกอ่ำดำ อ่างดำนะครับหางดำ
มาเอาเอาอัปเดตมารีวิวเลย
จิ้งจอกอ่ำดำ มาเดียว มาดูกันเดียว มันมีฮิอะไรกู อีหน้าหนังหมา ซื้อก่อนซื้อก่อน แล้วเราก็จะไปสกิบิดี้กัน นะคะ ใครคะมือ ใส่บิกินี่ เร็ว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  เร็วเร็ว enjoy new อืมแปลกๆเอาไว้ทำคุยอะไรก่อน Hey bro Hey bro bro yeah bro what Hey bro อ๋อ Hey bro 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 ฉันเข้าลงเข้าไปนะครับ bro แล้วกูยังไม่ได้อืม ซีด ตรงนี้คือซีด ว้าวเมล็ดใหม่เหรอไอ้หน้าไอ้หน้าหนังหมา วิสกิบีดีเออ I am what the hell Amber Skibidi แล้วกูจะขึ้นมายังไงวะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองแต่กูไม่เก็บหรอกของกากเฮีย อึ ไอ้หน้าหนังหมา กูขึ้นไม่ได้ โอ้ยขึ้นได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดูที่เพนส์กันนะครับ เพน กด W กด ขอสัตว์สักตัวหนึ่งที่มันตึงๆอ่ะ ฮึ ตัวเหี้ยอะไรวะกูยังไม่รู้เลย ไปกันต่อที่ ที่ไหนไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกัน อืมอืม ไปต่อที่นี่ดีกว่า ออบบี้เหรอไอ้หน้าหนังหมา ใช่ปะ เออ เออ หน้าหนังหมา ไอ้กวย อึ๊บอืม จังหวะนี้ มา กระโดด คุย โอ้โอ้ อย่าบ้าบรอืม นั่น อ้าวอ้าว เอามาเลย เร็วไอ้หน้าหนังหมา ฮะมันเกือบ ไปกันต่อ จีเอ้ยฟอสซิลอะไรหรือเปล่าวะ อืมใช่ เว้ย อย่างสกิบิดี้ อืมจะพากูทำคุยเลย ไอ้หน้าหนังหมา โค้ด โค้ด กูกบไม่ได้ไอ้หน้านางหมา แป๊บนึง อีเหี้ย สัตว์นานๆทีมีคนแจกโค้ด หน้าหนังหมากูไม่ทันไอ้หน้าหนังหี ไปปิดคลิปปิดคลิปเร็วเร็วเร็วปิดปิดปิด
หนึ่งสองสามปิด